สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้า หนูเข้าสวนแป๊บหนึ่งก็มาเก็บบรรยากาศให้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป สั้นๆไม่ยาวนะคะ เผื่อว่าพี่ๆสนใจ ท่านใดสนใจไม้สีแดงๆ เห็น มีถามหนูกันมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะมาทำคลิป อ่า เลือกเลือกสีโทนแดงๆ โทนแจ่มๆมาให้นะคะ ก็ นี่ตอนนี้อาจจะแดดนิดนึงนะคะ แสงอาจจะ อ่า เป็นเงาๆนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนค่าส่งค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ เหมาห้าสิบบาท แบบโอนนะคะ ถ้าปลายทางเจ็ดสิบแล้วก็ช่องทางติดต่อหนูขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะ ก็อาจจะเจอพ่อหรือว่าเจอแม่นะคะ เขาก็ อ่าอาจจะมีบางครั้งนะคะจะไม่เจอหนูนะคะ ก็ สั่งกับพ่อกับแม่ไว้ก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูติดต่อกลับไปนะคะ ก็มาที่ต้นแรกนะคะต้นนี้ อันนี้คือตอบโจทย์คนชอบสีแดงนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ หนูก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มก็จะประมาณนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นต่อไปทองอุไรนะคะ ทองอุไรก็เป็นบอนเก่าสีแดง ติดสีแดงเขียวเหมือนกันนะคะ แดงเขียวเนี่ยค่ะเขากัดสีเรื่อยๆนะคะ ก็จะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เช่นเดียวกับเลิศมงคล อันนี้คือขายดีมากนะคะ พี่ๆชอบสีแดงกันจะ ชอบตัวนี้นะคะ ก็คือเลิศมงคลเนี่ยค่ะ ฟอร์มใบประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาสีแดงกันต่อดีกว่านะคะ สีชมพู เดี๋ยววันหลังหนูจะมาทำสีชมพูด้วยนะคะ วันนี้เน้นสีแดงไปก่อนนะคะ ไปกันต่อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สีแดงนะคะ จูกัดเลี้ยงจะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ จูกัดเลี้ยงคลิปอาจจะต่อกันหน่อยนะคะ เพราะว่า หนูก็จะเลือกแต่สีแดงๆให้นะคะ อันนี้พญาพันวังนะคะพญาพันวังก็อยู่ที่แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นพญามนนะคะพญามนหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทแดงๆเข้มๆอย่างนี้นะคะ ค่ะมากันต่อนะคะ เราก็จะล้อหาบอนสีแดงนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท กุมภกันโตมีหูใต้ใบนะคะ กุมภกัน ก็อันไหนที่แบบไม่ออกไม่แดงนิดนึงหนูก็จะ มีปนๆไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วย นี่ค่ะสุรเสนนะคะ อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้นกสดายุนะคะ ก็โทนแดงอยู่นะคะ โทนสีสดสีแดงนะคะ ก็มีแบ่งอยู่เก้าสิบนะคะ นี่ค่ะลาหุนนะคะลาหุนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ๋อมาอัปเดตอันนี้นะคะฤาษีโคบุตรที่เป็นบอนใบใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็ตอนนี้ลูกเขา ลูกเขาชุดแรกนะคะ ชุดก่อนที่หนูจะผ่าหลงอยู่อีกหนึ่งต้นนะคะเผื่อใครสนใจฤาษีโคบุตรให้ไปที่สองร้อยห้าสิบนะคะหายากอยู่นะคะฤาษีโคบุตร มนเทียนทองนะคะมนเทียนทองก็ให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้บอนเก่านะคะแดงจริงๆนะคะบอนเก่า นี่ค่ะบอนเก่าให้ไปที่เงาหนูหน่อยนะคะ บอนเก่าให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะสีแดงนะคะสีแดงเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังก็ให้ไปที่ แปดสิบบาทนะคะพญาพันวัง เนี่ยค่ะนางรากสดแผงมีพี่ๆหลายท่านแต่หนูไม่ได้ให้ดูนะคะ แผงเขาก็จะไม่ป้ายแบบนี้ค่ะแต่แต่ว่าเขาสวยนะคะเนี่ยค่ะทรงใบเขาสวยแค่เขาจะไม่ป้ายแดงชัดนะคะก็จะมีแบ่งอยู่ต้นละสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท อันนี้สีม่วงน่าจะไม่ได้ทำคลิปแยกนะคะเพราะสีม่วงหนูตอนนี้ที่หนูมีหนูจะมีอยู่ม่วงมงคลกับม่วงจรัสกุลเนี่ยแหละค่ะม่วงจรัสกุลสีม่วงเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนม่วงมงคลแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ มาหาสีแดงนะคะกำแพงแสนนะคะกำแพงแสนหนูให้ไปที่ นี่ค่ะกำแพงแสนยังไงดี บังนะคะกำแพงแสนก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะส่วนนี่ค่ะพญาพันวังอยู่ที่แปดสิบนะคะ จอมทัพก็จะมีอยู่ที่หกสิบบาทนะคะหกสิบบาทจอมทัพนะคะ อ่ะอันนี้ ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะป้ายแดงป้ายแดงแดงเลยก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบนะคะ ลูกไม้เหมียวก็ออกสีแดงนิดนึงให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะอันนี้ก็แดงนะคะหนุมานออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกจะให้ไปที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะต้นลูกเขานะคะ สีแดงต้นต้นนี้เลยนะคะนายท้องเหม็นนะคะนายท้องเหม็นก็จะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นแม่เขานะคะฟอร์มก็ยังไม่ได้สูงมากนะคะเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะฟอร์มเตี้ยๆนี่ค่ะ อ่าป้ายแดงมัคควารังสรรค์ก็จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะป้ายสีแดง นี่ค่ะวันนี้ก็จะไปแบบรวดเร็วรวบรวมสีแดงมาให้พี่ๆนะคะเพราะว่าขอกันมาหลายท่านนะคะหนูก็รีบมาทำให้เลยนะคะราหุนนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลูกไม้ลูกไม้แบบนี้นะคะ ลูกไม้แบบนี้ค่ะลูกไม้ข้างราหุนจะมีอยู่ หนึ่งหรือสองต้นเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณ สีสวยๆเลยนะคะชายชนไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบยังมีอยู่นะคะชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะต้นนี้นะคะหนูให้ไปที่ราคาลูกเขานะคะหนูให้ไปที่ราคาลูกไม้ข้างลาหุ่นนะคะหนูให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ สีแดงแดงนะคะวันนี้เราจะมาหาสีแดงแดง ฮองเฮานะคะหกสิบบาทนะคะฮองเฮาหกสิบนะคะฮองเฮา หลวงราชนะคะอ่าติดไปนิดนึงนะคะเผื่อเป็นไม้หลักสิบให้พี่ๆเป็นทางเลือกนะคะหลวงราชเสน่หาอยู่ที่หกสิบบาทนะคะหกสิบบาท แก้วโกเมนแก้วโกเมนจะอยู่ที่ นี่ค่ะแก้วโกเมนอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะต้นลูกเขานะคะ ขาวสมิงก็ออกแดงๆเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ขาวสมิงให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะกัดสีสวยแล้วนะคะ อันนี้ก็จัดเป็นไม้สีออกม่วงๆชมพูแดงๆนะคะ นางสวาหะแม่หนุมานนะคะหนูให้ไปที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสีแดงหนุมานจองถนนนะคะหกสิบบาทค่ะ แล้วก็มีพี่ๆขอดูแม่สันกำสาวสันกำแพงนะคะ สักครู่นะคะนี่ค่ะ ก็ตอนนี้หมดอยู่นะคะหนูแบ่งในราคา อ่าห้าสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้หมดอยู่นะคะ ลืมต้นนี้นะคะคุณสี่โคชโคงฟอร์มประมาณ สองถึงสาม ใบนะคะ ยังไม่กัดสีนะคะหนูให้ไปที่ห้าสิบบาทนะคะ ไก่อมรินทร์นะคะไก่อมรินทร์ก็ให้ไปที่แปดสิบนะคะส่วนไก่ราชาวดีหนูจะให้ไปที่ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท นี่ค่ะดาวเพียงดินจุดแดงๆนะคะก็ให้ไปที่ห้าสิบนะคะต้นลูกเขานะคะ มะควาลังสรรค์นะคะมะควาลังสรรค์ก็ นี่ค่ะหนูให้ไปที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะมะควาลังสรรค์ต้นลูกเขานะคะ อันนี้แดงไหม สร้อยสังวานนะคะสร้อยสังวานก็ให้ไปที่ต้นลูกหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกัดเม็ดนะคะตอนแรกเขาก็จะเป็นใบพื้นๆยังไม่มีเม็ดก่อนนะคะ ใบพื้นๆในที่นี้คือใบพื้นสีล้วนนะคะ นี่ค่ะบางใหญ่นะคะบางใหญ่ก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะ แก้วมังกรนะคะก็ เขาก็เปิดเปิดนะคะสีออกมีโทนแดงด้วยหนูขออนุญาตรวมแก้วมังกรไปด้วยเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะต้นลูกเขานะคะ ด้านนี้จะเป็นมีซับนะคะมีซับให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมีซับขายดีมากนะคะพี่ๆชอบกันมากมีซับ นายพันเรืองนะคะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนายพันเรือง นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้สุนทรภู่นะคะ มีต้นลูกแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ด้านนี้จะเป็นออกส้มแดงนะคะ สีลำพูนให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ใบเงามากนะคะ สีลำพูน ก็ซับทวีคูณด้านนี้นะคะ พี่ๆถามกันมาเยอะมาก คือตอนนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอรุ่นใหม่ อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกไม่นานค่ะมีแน่นะคะ ซูสีไทเฮานะคะ แดงแน่นอนนะคะนี่ค่ะ พกต้นลูกมาด้วยนะคะ ต้นลูกอยู่ที่แปดสิบนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เลยนะคะแปดสิบบาท นี่นะคะนางจามเทวีนะคะ นางจามเทวีอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะท้าวพิรันพนาศูนย์ก็จะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะหนูให้ไปที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ก็อาจจะมีไม่ที่แดงล้วนทั้งใบนะคะ ก็อาจจะเป็นโทนแดงๆนะคะ หนูก็จะรวบรวมให้นะคะ อันนี้จะเป็น จูกัดเหลียงนะคะ ให้ไปที่ แปดสิบบาทนะคะ จูกัดเหลียงนะคะเนี่ยค่ะหนุมานออกศึกนะคะ ก็เขาจะเริ่มกัดลายตอนโตขึ้นมาแบบนี้นะคะ หูใต้ใบมีด้วยนะคะ ตอนโตแล้ว หนุมานออกศึกให้ไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะตาลาแม่กุสุมาหนูให้ไปที่หกสิบนะคะ เงาแดดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดาวเพียงดินห้าสิบนะคะ จูกะเหลียงเนี่ยค่ะ มีต้นลูกแบ่งแปดสิบจูกะเหลียงขอบใบเขาสวยนะคะนี่ค่ะ หนูอาจจะไม่ได้อธิบายลักษณะทุกต้นนะคะ เพราะตรงนี้ อ่าตอนนี้คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะคะ พี่ๆอาจจะเบื่อกันได้นะคะนี่ค่ะ สีแดง อ่าแปดสิบบาทนะคะซูสีไทเฮา ส่วนมิตรไมตรีก็ให้ไปที่แปดสิบนะคะในแดงนะคะในแดงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ เหมือนเขาจะเอ็นหาแสงนิดนึงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะไก่ฝรั่ง นะคะกำแพงแสนหกสิบค่ะ อันนี้หนุมานเชิญธงก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แถมไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามอาจจะเป็นสีออกส้มหน่อยนะคะก็มีไก่ตัวงามที่ห้าสิบบาทนะคะ ถือโอกาสรวบรวมไม้หลักสิบไปด้วยเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะโทนสีแดงแดง อาจจะหลงตาหนูไปบ้างนะคะหนูก็พยายามหาให้นะคะ นะคะอัมพรอัมพรอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ขุนสามชนนะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะขุนสามชน นี่ค่ะ ถัดมาจะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะการป้ายและ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละใบนะคะบางใบก็ป้ายน้อยป้ายมากป้ายฮาร์ปอย่างนี้นะคะไก่ทองประเสริฐจะมีแบ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ถัดมาเป็นซูสีไทฮาวแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะกุมภกันนะคะก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะกุมภกัน นี่ค่ะกุมภกันเจ็ดสิบนะคะมีต้นลูกแบ่งนะคะ อันนี้ใกล้ๆกันจะเป็นพญาพันวังนะคะแปดสิบบาทนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ เงานิดนึงเดี๋ยวทำยังไงดีเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเดือนกรกฎาคม นางรากโสดอันนี้ใช่หรือเปล่า ใช่นะคะสักครู่นะคะ นางรากสดก็จะมีแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะสี่ร้อยบาท อุ้มทองนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้ชื่อว่าลูกไม้ข้างลาหุ่นนะคะหนูตั้งชื่อเขาเองนะคะก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะลูกไม้ข้างลาหุ่นเลิศมงคลแดงแน่นอนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพูดผิดพูดผิดเอาใหม่นะคะรีใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เริ่มพูดผิดพูดถูกนะคะ นายดอกรักนะคะเห็นพี่ๆถามกันมาเยอะหนูไม่ค่อยได้ยกให้ดูนะคะเผื่อใครสะสมตับวีรชนนะคะ นายดอกรักอยู่ที่แปดสิบนะคะ อันนี้เป็นรัตนสินนะคะไซส์นี้หนูให้ไปสองร้อยบาทนะคะรัตนสินเนี่ยค่ะ สองร้อยนะคะนี่ค่ะขุนสามชนก็จะฟอร์มประมาณนี้นะคะแปดสิบบาทค่ะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนะคะแต่หนูขออนุญาตซูมไปนะคะหนุมานออกศึกก็จะเป็นไซส์รุ่นๆประมาณนี้นะคะกระถางสี่นิ้ว องค์หญิงทอฝันนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายแล้วนะคะ อ่าส่วนต้นเมื่อวาน มีลูกพี่ๆรับไปแล้วนะคะต้นนี้ก็ยังอยู่นะคะก็ใครสนใจดูต้นก็ทักมาก่อนได้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ฝักคาดวางแก้วแต่จะติดเขียวนิดนึงนะคะหนูให้ไปที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มาแก้วนะคะมาแก้วสองร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้หนูหยิบไม่ถึงนะคะตู้เปิดได้ข้างเดียวนพเก้านะคะป้ายสวยๆเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะนพเก้าป้ายสวยๆเลยนะคะ ส่วนนพเก้าแผงนะคะหนูให้ไปที่หกสิบบาทนะคะนพเก้าแผง เนี่ยค่ะเขาสมิงที่หนูบอกว่ากัดแล้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รัตนบุรีนะคะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวตอนเด็กเขาจะยังไม่กัดลายเดี๋ยวเขาจะกัดลายขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้องคลักษ์นะคะองคลักษ์ องคลักษ์หนึ่งร้อยห้าสิบพลอยชมพูก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ฉลองกุ้ง ก็ถ้าใครสนใจหนูเห็นพี่ๆสนใจกันมาเยอะนะคะหนูไปเปิดตู้ที่สวนสาขา สองนะคะซึ่งก็อยู่คนละฝั่งถนนเนี่ยแหละค่ะพี่ๆอาจจะงงว่าหนูไป เอ๊ะไปเอามาจากไหนสวนสาขาสองก็อยู่คนละฝั่งถนนนี่แหละค่ะหนูก็เลยตั้งให้เรียกง่ายๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะฉลองกุ้งก็จะมีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้ หนุมานเชิญธงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กำแพงแสนหกสิบบาทนะคะต้นลูกเขาใบใหญ่นะคะต้นแม่ใบใหญ่มากนะคะ อุ้มทองนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ค่ะ อุ้มทองคือใบ นี้นะคะ ใบแบบนี้นะคะ นะคะ อุ้มทองหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะคะเหตุคือเนี่ยค่ะ ติดกิ่งไม้ติดต้นจำปีต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆมุดไปนะคะ อันนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อุ้มทองทุลักทุเลหน่อยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะใครสนใจเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ก็จะมีจัดเซตอยู่นะคะ วันนี้หนูอาจจะยังไม่ได้จัด แต่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ ทักมาได้นะคะเนี่ยค่ะ หนูก็เตรียมไว้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังจัดไม่เสร็จนะคะ หนูน่าจะทำ อี พี แยกให้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้ว่าเอาสีประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้นะคะ ก็จะให้ไปที่ สี่ต้นนะคะสี่ต้นอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะคะสี่ต้นนะคะ ก็ตกต้นละห้าสิบกว่าบาทเองนะคะนี่ค่ะ รวมส่งให้ด้วยเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมส่งสี่ต้นนะคะ ถ้าเป็นหกต้นหนูขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะหกต้น นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าทันนะคะ หนูจะทำ อี พี แยกให้นะคะ เป็นลูกไม้เลย แต่ถ้าพี่พี่ๆท่านใดสนใจรอไม่ไหวแล้วนะคะโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดไปให้นะคะ อันนี้ก็จัดเป็นสีแดงอยู่นะคะ องคุริมานนะคะ องคุริมานก็จะให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะตาละแม่กุสุมาให้ไปที่หกสิบนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเทพธิดาให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะลาหุ่นเงาจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ หนูเจอกระดาษในสวนก็เลยจะเก็บไปทิ้งนะคะ นี่ค่ะ สีแดงเราจะลืมกระแจะจันไม่ได้นะคะ ทำไม <laughs> ปัดไม้ปัดใบไม้ออกนะคะ สีแดงนี่ค่ะ กระแจะจันเป็นนางเอกเลยนะคะ กระแจะจันให้ไปที่แปดสิบนะคะนี่ค่ะ ก็ต้นลูกเขาจะยังไม่กัดเม็ดนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นไปก่อนนะคะ สีพื้นคือสีล้วนไปก่อนนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็เริ่มกัดนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวก็เริ่มกัดนะคะ นี่นะคะ ไก่อัมพันธ์มีแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ไก่อัมพันธ์จะมีแข้งด้วยนะคะ มิตรไมตรีนะคะ มิตรไมตรีก็จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ พี่ถามว่าต้นไหนต้นนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ขอบเขียวข้างนอกไม้แดงนะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มพลอยชมพู ฟอร์มพลอยชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้จะเป็น แสงประภัสสรนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แสงประภัสสรเป็นไม้สีชมพูนะคะ อาจจะไม่ตรงหัวข้อคลิปนิดนึงนะคะ แสงพระธาตุนะคะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ จุดแดงนะคะ ได้อยู่ไหมคะ จุดแดง อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎแผงนะคะ ต้นใหญ่อยู่นะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ดู ยอดมงกุฎแผงให้ไปที่แปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ก็ไล่ราคาไปด้วยเลยนะคะ ไล่ราคาไปด้วยเลย นี่ค่ะ มนต์สวรรค์นะคะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นอินทรารังสรรค์นะคะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มรัตนสินนะคะ สองร้อยบาทนะคะ นี่สีปาดกับมัคควารังสรรค์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูมัคควารังสรรค์ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ มัคควารังสรรค์อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะคะ ไม่รู้ในกล้องมืดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะแปดสิบนะคะ สร้อยสังวาลเนี่ยค่ะสร้อยสังวาลจะประมาณนี้เลยนะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แบบต้นแม่ที่หนูให้ดู ส่วน มันจะมีลูกไม้สีนี้ค่ะ ไม่รู้พี่ๆชอบกันไหมนะคะ หนูให้ไปที่หนึ่งร้อยบาท ลูกไม้ลายไทยนะคะ หนูให้ตั้งชื่อให้แล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีน่าจะมีหลายต้นนะคะ ก็ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ เขาผ่าจากแม่เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ กุมภกันนะคะ ก็จะมีบางใบเริ่มกัดลายแล้วให้ไปที่เจ็ดสิบนะคะ ต้นลูกเขานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นลูกเขาแล้วนะคะ ต้นนี้คือต้นที่หนูส่งแล้วนะคะ ก็ฟอร์มประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ต้นในคลิปเลย แต่ว่าฟอร์มเท่ากันทุกต้นเลยนะคะ เป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ สีเข้มๆออกแดงๆดำๆนะคะ ก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตะวันชิงภพ อันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะ ฟอร์มก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นลูกมนเทียนทองสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะสองร้อยห้าสิบเริ่มจะกัดสีบางใบแล้วนะคะ ส่วนเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีหนูจะมีฟอร์มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่ สามสี่ต้นนะคะสี่ต้น ฟอร์มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทศกัณฐ์ นี่ค่ะ ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นเขียวตอนเด็กก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มกัดสีนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกัดนิดๆแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ด้วยดีกว่านะคะอ่าอันนี้ต้นหนึ่ง จังหวัดสงขลาถามกันมาเยอะเลยนะคะ ใบกลมม่องเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะจังหวัดสงขลาค่ะ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกอ่ะจุดแดงได้อยู่นะคะ อ่าให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ค่ะ ต้นลูกมีซับนะคะ มีซับให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เทพธิดา หนูขออนุญาตนะคะ เทพธิดาเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนไก่นะคะ ไก่จะเป็นเนี่ยค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เริ่มกัดจุดนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะกัดเยอะกว่าเพื่อนหน่อย ก็ให้ไปที่ห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มเริ่มกัดหรือยังไม่กัดนะคะ หนูแจ้งก่อนนะคะ อ่า ถ้าเป็นฟอร์มกัดแล้วยังไม่มีนะคะ มีแต่ฟอร์มเริ่มกัดหรือว่ากัดนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวจะอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะคะ นี่ค่ะ ทศกัณฐ์ต้นแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ กัดลายแล้วนะคะ หนูจะพามาดู ต้นนี้นะคะ ใบใหญ่มาก จังหวัดสงขลานะคะ จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นลูกเขาที่หนูให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ หนึ่งร้อยบาท วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ บับเบิ้ลไทยนะคะ ให้ไปที่ห้าสิบนะคะ ยังไม่ทันเห็นเลยนะคะแม่ค้าเร็วมาก นี่ค่ะ ก็วันนี้มาอัดคลิปให้ตอนกลางวันนะคะ เผื่อว่าแสงจะเนี่ยนะคะ เปลี่ยนมุมมองให้พี่ๆบ้างนะคะ นี่จังหวัดสงขลานะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ อ่าสงสัยค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งจะเป็นแบบเหมานะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ค่าส่งเท่าเดิมนะคะ อ่า เช่น พี่ๆรับสามต้นแบบโอนก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแบบปลายทางก็เจ็ดสิบบาทนะคะ กี่ต้นก็ได้นะคะ ค่าส่งเท่าเดิม สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ วันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ อ่า มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สนุกกับการเลี้ยงต้นไม้นะคะ แล้วก็แวะมาชมคลิปหนูแล้วก็คอมเมนต์กดติดตามกดหัวใจ หรือว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยการติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆได้เลยนะคะ เวลาหนูมาอัพคลิปจะได้มาชมด้วยกันนะคะ วันนี้ก็สีแดงนะคะ ก็ยังไม่หมดหรอกค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ พี่ๆขอมาหนูก็เลยมาจัดทำให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากนะคะ สวัสดีค่ะ